มาเข้าแถม
เข้าแถว
นี่
อ่าค่ะ
เข้าแถว
เข้าแถว
แม่ค้าขายอะไรคะ
นั่งลงสิ
อ่ะนั่งลง แม่ค้าขายอะไรคะ
ฮ่าชื่นใจ
แม่ค้าขายอะไรคะ
ชาเขียว
ชาเขียว
นี่ นี่ต้นไม้ค่ะ
ต้นไม้เหรอคะ
อ่ะ
แม่ค้าขายอะไรคะ
ต้นไม้กินได้ไหมคะ
ต้นไม้กินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะเราของให้ค่ะ นี่
แม่ค้าขายอะไรคะ
ขายส้มตำค่ะ
ส้มตำกับอะไรคะ
นี่ค่ะ
ขายอะไรอีกคะ
กินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะ
เนี่ยทำให้ค่ะส้มตำโอ้ยไม่เอาให้หมดหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาให้หมดหรอก เอาหนึ่งชิ้นค่ะ เอาหนึ่งชิ้นค่ะ